วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ วันนั้นเขาก็พูดกับฉันแบบที่เธอพูดมาเลยฉันคงไม่เคยกับความเสียใจท่ามกลางลมฝนปลาย ไม่กลัวแล้วเมฆดำวันนั้นฝนก็หนักแบบนี้แหละ และความเสียใจที่มันเข้ามาก็หนักไม่แพ้กัน แต่เมื่อเวลาที่ลงฝนไปเมฆหมอกจางหายไป ฉันก็ยืนได้อีกครั้งอยากจะลาก็ลา
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สวัสดีคุณก่วงนะคะ
สวัสดีครับ
เรียกได้ว่ามาถึงก็ทักทายกันด้วยเพลงที่ไม่รู้จะสับสนอะไรดีนะคะ คุณผู้ฟังก็ขอบคุณคนที่ช่วยขอดิฉันเอามารวมกันในวันเดียวแล้วดูรู้สึกว่าเป็นคน ไม่สามารถจูนกับความรู้สึกและความคิดได้เลยค่ะ เพราะอะไรคะสองเพลงสุดท้ายคืออะไรฤดูร้อน มันก็ควรจะเป็นฤดูนี้ใช่ไหมคะ
ถูกครับ
ก่อนหน้านั้นคือวันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ
อือฮึ
เพราะฝนตกไหม
เมื่อวานตก
ถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ
ยิ่งตอนประมาณสัก 4-5 ทุ่มเนี่ยฟ้าร้องคืนครานแล้วลมแรงมากนะคะ ในหลายพื้นที่ลมแรงพอสมควรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมันก็คือเรื่องของพายุโซนร้อนป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เราจะได้เห็นภาพที่ชลบุรีที่มีเต็นท์แบบหมุนน่ะ
อืมลมพัดแรงมาก
ลมพัดแล้วเราก็ดูอยู่ด้วยกันนะคะ เมื่อวานนี้คุณผู้ฟังหลายๆคนอาจจะได้เห็นเป็นทั้งไวรัลหรือเห็นในข่าว ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้คุณผู้ฟังอย่าพยายามไปช่วยเก็บมันนะคะ คือเจตนาน่ะดีจะไปเก็บ แต่ถ้าเกิดว่าเจอมันงัดขึ้นไปอ่ะ ลมแล้วมันเหมือนแบบเวลาคุณผู้ฟังลองนึกภาพเวลาที่ล่มอ่ะ มันแบบฟลิปขึ้นมา
โดนลมแรงๆอืม
ล่มมันจะต้องโค้งลงใช่ไหมแต่พอลมแรงๆมันหงายขึ้นแล้วมันก็ยังพาเราลอยไปนิดนึง
ใช่ครับ ใช่
และอันนั้นน่ะ มันเป็นทั้งผ้าใบเป็นทั้งเต็นท์มีสิทธิ์ที่เราจะได้ลอย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากลอยตัว แล้วเหมือนให้ความรู้สึกว่าเล่นชูชีพ ก็จับมันไว้ค่ะ เราพูดงั้นได้ไหมพี่กวง
มันอันตรายนะ
แต่มันใช่ไงแต่จริง
อืม
ๆ แล้วมันอันตรายเพราะว่าการที่เราจะเล่นสิ่งพวกนั้นอ่ะเราจะใส่เสื้อชูชีพ
ใช่ครับ ใช่
ที่ save ตัวเราไว้เสมอค่ะคุณผู้ฟังเราไม่ได้ส่งเดชว่าใส่อันนั้นไป และที่สำคัญเราไม่รู้ฟ้าจะผ่าตรงไหนอย่างที่เราเคยคุยกันว่า เมื่อเราได้ยินเสียงฟ้าร้องอีกแป๊บเดียวฟ้าจะผ่าป่ะ
ถูกครับ
นะคะ คุณผู้ฟังก็ต้องระวังไว้นั่นแปลว่าเรามีสัญญาณเตือนแล้วแหละว่าช่วงนี้มันมีอะไรที่เราจะต้องคอยระแวดระวังกันบ้างนะคะ เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับเธอไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียวนะคะ ต่อกันที่ให้นานกว่าที่เคย คนใหม่เขาดูแลอยู่คนขี้โกหก แล้วก็สองเพลงที่อ้อมบอกคุณผู้ฟัง สวัสดีแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำทักทายที่ส่งมาทักกันแล้วมาถึงก็มาด้วยอ้อมก็ต้องไปตามหาคำตอบให้คุณผู้ฟังก่อนว่าพี่อ้อมครับผมงงกับคำตัดสินศาลจังหวัดนนทบุรี ในคดีของปอกับโรเบิร์ตสรุปติดคุกไหมครับ อันนี้ยังไม่ได้ไปอ่านอะไรเลยนะคะคุณผู้ฟัง เพราะว่าเอาต้องยอมรับว่ามัวแต่นั่งกดเกมอยู่ ร้อนจนนั่งกดเกมอยู่ที่ร้านกาแฟ คิดว่าไม่น่าจะติดโดยความคิดอ้อมก่อนนะเดี๋ยวอันนี้คิดว่าไม่น่าจะติดเพราะว่าเขาก็
อืม
ให้การเป็นประโยชน์รับสารภาพมาโดยตลอดเลยในช่วงต้นน่ะถูกไหม
ตลอดใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นสองคนที่คุณแม่ไม่ติดใจเอาความด้วย
อือฮึ
คุณแม่เรียกลูก
ใช่
คุณแม่เรียกลูกแล้วก็น่าจะมีอะไรได้แต่คำตัดสินพี่กวงหาให้หน่อยดิ
นี่ครับ
ว่า
ก็คือเขาบอกว่า จากที่จำคุกเป็นเวลา5 ปี 8 เดือนปรับเป็นจำนวนเงิน128,000 บาทแต่จำเลยมีเจตนาจ่ายค่าชดเชยเยียวยาบรรเทาโทษแก่ผู้เสียหายหรือโจทก์ร่วมจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งมีเหตุอันควรปราณีเหลือจำคุก2 ปี 9 เดือนปรับเงิน64,000 บาท 4,000 บาทและให้รอการลงโทษเป็นระยะเวลา3 ปีพร้อมกำหนดให้รายงานตัวและบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมสาธารณะ อืม
ก็เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะของ รอลงใช่ไหมคะถ้าคนไม่เคยมีโทษเลยมันมักจะเป็นเรื่องของรอลง
ใช่ครับ รอลงอาญาใช่ครับ
แต่มันก็มีนะหลายคดีที่ทำไมติดคุก
ต้องดูตามตัวคดีมั้งครับ
ใช่แต่บางคดีอ่ะเราจะรู้สึกว่าคดีแบบนี้ดูเล็กกว่าคดีแบบนั้น
อืม อาใช่
อะไรที่ทำให้คดีแบบนี้ถึงขั้นต้องติดคุกทันทีเลยหรือ
อืม
แล้วก็เลยพลอยทำให้คนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทีนี้เนี่ยของคุณแมนกับใบเตยเนี่ย
อือฮึ
จะออกมาในรูปเดียวกับคุณพิงกี้กับครอบครัวหรือเปล่าเพราะคุณพิงกี้เนี่ยก็ติดอยู่ช่วงหนึ่งแล้วออกมาก็ติด
อืม ใช่ครับ
EM
ใช่ครับ
และในขณะที่ คุณแม่เขากับพี่ชายไม่ได้
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ใบเตย
กับคุณแม่อือ
ยื่นประกันไป5 ล้าน
อือฮึ
ไม่ได้ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะเพราะว่าตำรวจบอกว่าสำนวนเป็นอย่างไรอันนี้คงจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะคุณผู้ฟังอันนี้ก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นแต่ส่วนหนึ่งข่าวของเราที่ต้องสนใจคือ วันนี้ PM 2.5 ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ
อยู่ๆบทจะเขียว นางก็เขียวแบบไม่ปรึกษาใครด้วยเขียวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
อืม ใช่ ใช่ครับ
เขียวไม่ปรึกษา
2-3 วันเนี่ยนะอากาศดี
ก็อ้อมเชื่อว่าหลายคนเดินถอดหน้ากากและออกไปวิ่งแต่ถึงแม้เราจะต้องสู้กับความร้อนกันสักนิดนึงเราก็อาศัยช่วงเวลาของการจิบน้ำเรายังคงต้องจิบน้ำและเลยมีคำถามว่า
ใช่ อืม ครับ
ร้อนนะจ๊ะไม่เกี่ยวกับ PM
อือฮึ
ร้อนๆแบบนี้คุณคิดว่า เครื่องดื่มหรือขนมอะไรที่ช่วยแบบทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเป็นแบบโอ๊ยค่อยยังชั่วเพราะว่าอะไร นี่วัดจากตัวเองผู้ซึ่งกินแต่กาแฟดำใช่ไหมคะ
อือฮึ ครับ
กาแฟดำจะทรงไหนก็ได้
อืม
ดำมาเลยร้อนด้วย ประเด็นวันนี้ยัง เอากาแฟเย็นแล้วกัน <laughs> คือวันนี้ยังต้องสั่งเป็นกาแฟเย็นน่ะคือก็สำหรับอ้อมนะถ้าจะช่วยให้สดชื่น สำหรับอ้อมวันนี้มันมีกาแฟเย็นให้สั่งใช่ไหมแต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะอ้อมอยากกินน้ำแข็งใส
ใช่ครับ อืม
น้ำแข็งใสในที่นี้คุณจะใส่ เครื่องก็ได้นะหรือน้ำแข็งลาลาเทบูบอยไปเลยก็ได้นะ ใช่ป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
คุณผู้ฟังรู้จักน้ำแข็งใสไหมบางคนโตมากับบิงซูแล้วไง
อืม
อาจจะไม่รู้จักน้ำแข็งใสก็ได้ไม่ผิดหรือบางคนก็อาจจะบอกว่าอยากกินพวกขนมแบบ ที่ใส่น้ำแข็งอะ
อืม
ขนมใส่น้ำแข็งมีอะไรบ้าง
ก็มีพวกเฉาก๊วยลูกชิด
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบสลิ่มอะไรพวกเนี้ยอา
ลอดช่อง วัดเจดหรือไม่เจดก็แล้วแต่
ใช่ๆๆ
นะถ้าคุณผู้ฟังเลือกตอนเนี้ยร้อนแบบเนี้ย ดัชนีความร้อนสูงเหลือเกินทำนิวไฮกันแทบจะตลอดเวลา
อืม อืม
ถ้าเป็นคุณเลือก เครื่องดื่มหรือขนมตอนนี้คุณอยากเลือกอะไรหนึ่งอันสิ
ตอนเนี้ยคือ
ตอนเนี้ย
คือพอดีเพิ่งกินน้ำแข็งใสไปเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
เออ
มันเลยหายอยากไปแต่เวลาผมร้อนทีไรอะ
เออ เออ
หัวผมจะป๊อปมาอย่างเดียวคือน้ำอัดลม
คุณน้ำอัดลมแล้วใส่น้ำแข็งไหม
อืม ไม่ใส่
แต่ต้องเป็นน้ำอัดลมเย็น
น้ำอัดลมเย็นใช่
คุณไม่เอาน้ำอัดลมอุณหภูมิห้องใช่ไหม
ไม่เอาๆถึงจะเป็นคนกินได้แต่ก็ไม่เอา <chuckles>
ทำไมเราต้องกินน้ำอัดลมอุณหภูมิห้อง
อืม
การจะกินน้ำอัดลมมันต้องใส่น้ำแข็งหรือต้องเย็นเจี๊ยบๆป่ะ
ต้องเย็นใช่
ใช่ไหมคือมันกินได้นะคะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ต้องเป็นไม่ได้จะช็อกอะไรขนาดนั้นหรอกแต่เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับอายุเราด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อุณหภูมิของน้ำอัดลมอ่ะมันไม่ได้เย็นเจี๊ยบขนาดที่ร่างกายจะ compensate ไม่ทันร่างกายเราเคยอ่านให้ฟังแล้วไงว่ามันมีความมหัศจรรย์คุณผู้ฟังว่าเขาจะจัดการกับสิ่งที่เข้าไปและจัดการให้อุณหภูมิมันก็จะเข้ากับอุณหภูมิของร่างกายเราโดยเฉพาะถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้ามันไม่ใช่ระดับเย็นแบบติดลบแจ้กกับเขาไปแล้วเราร่างกายพร้อมเราป่วยอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วเราสูงวัยอยู่นิดนึงแต่อาจจะมีผลบ้างอันนั้นเขาก็บอกว่า ไม่แนะนำว่าสมมติร้อนเจี๊ยกเลยนะแล้วไปแล้วเปิดน้ำเย็นทันทีอันนั้นน่ะไม่ดี
อืม
แต่ถ้าเริ่มจากอุณหภูมิห้องก่อนมันก็ยังพอโอเคมีคุณผู้ฟังบอกเฮ้ยเธอ
อือฮึ
ขนมบ้านเธอเหรอข้าวแช่นะ <laughs> ร้อนๆต้องข้าวแช่แต่ได้นะแต่เข้าใจถามว่าทำไมร้อนต้องข้าวแช่สำหรับบางคน
นี่ ใช่ข้าวแช่มันชื่นใจอืม
เขากินแล้วสดชื่น เขาทรีตมันเป็นแบบอะไร tea time
อืม
<laughs> ก็เป็น tea time แบบไทยน้ำเก๊กฮวยเหรอ
นี่ เงาะกระป๋องแช่ช่องฟรีซโอ้โฮ
อุ้ย เธอดีจังเลยอ่ะเงาะกระป๋องแช่ช่องฟิต
อืม
ลืมคิดเลยอ่ะ
เนาะ
คุณผู้ฟังดีจัง
ดีมากเลยอะเงาะกระป๋องแช่ช่องฟรีซอะ
ดีเนาะ
อืม
เราก็ไปซื้อน้องกระป๋องกัน
แล้วมันอารมณ์เหมือนไอติมเนาะ <chuckles>
คุณผู้ฟังเวลาแช่เนี่ยเราก็ต้องแช่ทั้งกระป๋องเลยป่ะแล้วไม่ใช่เสร็จก็ต้องเอาไปใส่ถ้วยเอาออกก่อน
เฮ้ย จะออกก่อนใช่อืม
แต่เอาน้ำเชื่อมไว้ใช่ไหมเพื่อ่จะได้ขูดที่มันเป็นเกล็ดๆป่ะอุ้ยเหมือนกรานิต้า
ใชๆๆ อืม <chuckles>
กรานิต้าน้ำเชื่อม
ใช่
อ่ะโค้กไม่เคยตากแดดแช่เย็นเจี๊ยบ
<chuckles>
คือถ้าโค้กตากแดดตาเหลือกกันแล้วกระป๋องระเบิดเอานะ
อือ อืม
แล้วใส่น้ำแข็งเกล็ดหรือชาไทยปั่นหวานปกติเนี่ยสร้างสรรค์มาก
อืม
ขนมปังนมเย็นน้ำแดงโค้กน้ำแข็งใส่ถุงใสๆนี่เขาเรียกบรรยายกันมาเลยนะ
อืมๆ
แล้วก็จะมีน้ำเก๊กฮวย
ใช่ครับอืม
แต่ฉันอยากทำเงาะกระป๋องเลยอะแช่ช่องฟรีซคุณฟังแบบใส่โซดาด้วยเหรอ
อืม อื้อฮือล้ำลึกไปอีกขั้นหนึ่ง
ดีจังเลย โอ้ตายละมีปังเย็น
อืม
อ๋อกาแฟเย็น
อืม
ก็มีกาแฟเย็นหลายคนอยู่นะพี่กวง
ใช่ครับอืม
กาแฟเย็นนี่ก็ น่าจะเป็น favorite ของคนเยอะๆป่ะ
คนไทยนะกาแฟเย็นชาเย็นนะผมเชื่อว่าคนไทยจะชอบอืม
กาแฟเย็น ใช่ไหม ชาเย็นเดี๋ยวต้องแตกหน่อไปอีกเป็นชาดำเย็นหรือชาไทย
อืม อืมอืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมชาสีส้มหรือว่าชาดำใช่ไหมอ่ะคุณผู้ฟังคิดว่าร้อนๆแบบเนี้ย
อืม อืม
กินอะไรแล้วมันจะสดชื่นหรือรู้สึกว่าอ้าย สบายจัง
EFM Shock News.